ครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในเกม Mortal Kombat Mobile ตอนนี้ก็ใกล้อัปเดตใหม่แล้วนะครับ คือแอดกำลังจะหมายถึงว่าอีกไม่นานเนี่ยคาดว่าตัวอย่างใหม่นะครับอัปเดตใหม่เขาก็น่าจะปล่อยลงมาแล้ว จนถึงตอนนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาในอัปเดตหน้าเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ก็เท่าที่แอดจำได้นะ ตั้งแต่อัปเดต patch นี้มาแอดก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วก็รีวิวเกียร์มันใช่ไหมแต่แอดเคยบอกไปครั้งหนึ่งนะครับว่าเกียร์ของไซบอทกับสปอนนะครับเจ้านี่นะเกียร์สปอนเนี่ยกับเกียร์ของไซบอทเนี่ยแอดอยากจะปั้นฟิลมันให้ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยมารีวิวแต่ว่าคืออัปเดตหลังๆแอดเบื่อไว้แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นและอย่างหนึ่งคือโหมด creep มันก็อะไรต่างๆ มันก็ drop ยากนะครับซึ่งวันนี้มันก็เป็นโอกาสแล้วแหละเดี๋ยววันนี้แอดจะมารีวิวเกียร์ของ Brutality Cybot แล้วกันนะครับถ้าแอดอ่านชื่อมันผิดก็ขออภัยแล้วกันนะแอดไม่เชี่ยวอังกฤษนะครับแล้วก็ชื่อมันอ่านยากชิบเป่งเลยนะไอเกียร์ม่วงใบเนี้ย Augmentation Neural Link ปะเอาเป็นว่าเรียกอย่างนั้นแล้วกันเนาะเพราะไม่รู้มันจะเรียกยังไงดี ไอเกียร์ใบนี้ก็ทำให้ผู้สวมใส่นะครับเพิ่ม critical ติดตัวมาของแอดเป็นฟิล5นะตอนนี้ก็จะเพิ่มคีมา 40%แล้วก็สามารถต้านทานไม่ใช่ต้านทานสิเขาเรียกว่าสะท้อน buff คืนให้กับเป้าหมายได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ 22.5% ก็คือถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเขาใช้ buff อะไรกับเราก็ช่างนะที่เป็น buff เสียเราก็มีโอกาสที่จะสะท้อนคืนให้นะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่คือเราไม่สามารถสะท้อน buff เสียเป็นแบบทีมได้นะครับส่วนความสามารถเฉพาะตัวของไซบอทเนี่ยก็คือเวลาที่เริ่มเกมนะครับหรือว่าตอนที่เรา tag ตัวเรียกไซบอทที่ติดเกียร์ไปนี้ลงมานะมันจะเสกหุ่นยนต์ขึ้นมานะครับที่เป็นลูกกลมๆโดยอาจจะเรียกมันว่าลูกบอลแล้วกันนะหรือว่าไซบอมนะครับหน้าตาของลูกบอลเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเกียร์ไซบอมนี่เลยนะก็ให้ทุกคนจำไว้แค่ว่าลูกมันอาจจะกลมๆแล้วก็เป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าลูกบอลตัวนี้เขาได้บอกไว้ว่ามันจะทำงาน 15 วินาทีนะครับคือไอความสามารถของมันอ่ะจะทำให้ไซบอทนะครับโจมตีพื้นฐานแรงขึ้นนะเนี่ยก็ตามที่เขาเขียนไปนะครับแล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วยนะสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 10% เลยมั้งหลังจากที่ลูกบอลของเรานะครับมันทำงานจนครบกำหนดแล้วก็คือลูกบอลมันก็จะหายไปแหละไอ้ตัวลูกบอลเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอยู่2รูปแบบนะครับก็คืออย่างแรกก็คือเวลาหมดนะก็ตามที่ได้พูดไปส่วนอีกข้อนึงเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเขาสลับตัวหนีนะครับลูกบอลมันก็จะหายเหมือนกันซึ่งมันก็จะ combo กับไอ้ความสามารถนี้นะก็คือหลังจากที่ลูกบอลมันหายไปแล้วเนี่ย ไซบอทนะครับมันก็จะรักษาตัวมันเองนะครับ 20% นะจาก damage ที่เราสร้างได้ในช่วงที่เรายังมีลูกบอลอยู่นั่นเองนะครับส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับปลดล็อกเมื่อฟิล X นะไอความสามารถนี้แอดว่ามันค่อนข้างจะขี้โกงนะถึงแม้แอดจะยังไม่ปั้นไม่ X นะครับหลังจากที่เรานะครับได้รับ damage ขั้นรุนแรงนะหรือว่าถึงตายนะครับเราจะได้รับ buff อมตะนะครับเป็นเวลา10วิเหมือนกับเกียร์ของเอเลมแบ็กนะไอเกียร์ Last Shot อะความสามารถเดียวกันเลยแต่ว่ามันจะมีความสามารถเสริมเข้ามานะก็คือมันจะทำให้เป้าหมายติดสถานะคำสาปด้วยแต่สิ่งที่สนใจเนี่ยก็คือหลังจากนี้เว้ย เนี่ยมันจะมีเขียนต่อยนะว่าตัวละครของเรานะครับมันจะไม่สนต่อการโจมตีพื้นฐานเลยเนี่ยที่มันเขียนแบบเนี้ยความสามารถของมันน่ะจะคล้ายๆกับบาลาก้าร่างลิซ่าเลยนะตอนที่ตัวมันเป็นเลือดนะครับเนี่ยก็คือในช่วง10วิอ่ะจะไม่มีใครตีเราเข้าเลยเว้ยเราจะตีฟรีได้นะมันก็เลยเป็นความสามารถที่น่าสนใจมากเลยนะตัวเนี้ยเนี่ยแล้วเขาก็ได้กำกับไว้อีกนะว่าสถานะ Despair จะไม่สามารถ ลบล้างไอ้สถานะตัวสุดท้ายนี้ได้เว้ยก็คือไอ้สถานะติดเอ๋อไม่สามารถที่จะลบล้างตอนที่อยู่ในช่วงสถานะของความสามารถนี้ได้นะมันก็เลยเป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงนะครับถ้าเกิดว่าปั้น X ได้ก็ น่าจะโกงนะถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โดน nerf นะส่วนเกียร์อีกใบนะครับก็ใบนี้เลย Augmentation Wrist Cannon หรือเปล่าน่าจะใช่ ไอเกียร์ใบนี้ก็เป็นเกียร์ประเภท Unblock นะครับก็คือเกียร์ทะลุเจาะกาดนั่นเองก็คือตีทะลุเกราะป้องกันนะโอกาส 45% นะครับแล้วก็ความสามารถเหมือนกับแซ่ซินเดลนะก็คือเอา Combo Ender มีโอกาสสูงสุด 35% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายติดสถานะพวกเนี้ยเป็นเวลา10วินะครับก็มีตาบอดกระดูกหักเคลื่อนที่ช้าลงแล้วก็โล่แตกไอตัวนี้แอดว่ามันก็เฉยๆนะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีเกียร์เล่นสถานะใบนี้ก็คุ้มนะครับถ้าคุณเลือกที่จะปั้นมันนะส่วนสุดท้ายนี่แอดว่ามันก็น่าจะดีเหมือนกันมั้งมันน่าจะเป็นเกียร์ที่ฟาร์มง่ายนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีเกียร์กระจาย damage นะ ถ้า Special Attack ของเรานะครับมันจะสร้างความเสียหายให้กับทุกตัวละครของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ 30% ถ้าหากว่าเป้าหมายนั้นโดน buff เล่นงานอยู่แล้วนะก็สมมติว่าถ้าเกิดเป้าหมายนะครับเขาติดสถานะเลือดไหลแล้วเราใช้ท่า Special Attack ท่า Special Attack ของเรานะครับมันก็จะกระจาย damage โดนทุกตัวในทีมนั่นเองอ่ะแต่ว่าความสามารถนี้มันมีเงื่อนไขนะก็คือตัวละครฝั่งตรงข้ามนะมันจะต้องติด buff เสียก่อนเว้ยอย่างน้อย1ตัวนะครับมันถึงจะสามารถกระจาย damage ได้นะ ส่วนตัวละครไซบอทนะครับคุณจะเลือกตัวละครไหนมาปั้นเล่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ sector นะครับแต่ว่าถ้าถามแอดนะครับว่าในบรรดาไซบอทเนี่ยตัวไหนที่มันค่อนข้างจะ damage แรงสุดนะ แอดเลือกให้เจ้านี่เลยไซแรกนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเจ้าไซแรกเนี่ยมันจะทำให้ critical damage ทีมแรงขึ้นมาอีก 50% เลยนะซึ่งถ้าคุณมีแค่ตัวมันอย่างเดียวเนี่ย damage มันก็จะไม่ได้รุนแรงสักเท่าไหร่คุณจะต้องมีเกียร์เพิ่ม cri ติดเข้าไปให้ด้วยนะครับซึ่งแอดได้ลองแล้วแหละโดยใช้ God Helper ทารุกินะ แล้วประเด็นก็คือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสร้าง damage ที่รุนแรงมากๆเลยโดยเฉพาะต้อง combo กับเกียร์มันด้วยนะมันรุนแรงเกินไปอ่ะจนแบบว่าด่านธรรมดาเอาไม่อยู่นะครับคุณต้องเล่นในหอเลยนะใน damage ของมันนะครับ ส่วนเกียร์ที่แอดติดไปนะครับก็จะมีเซตของมันเลยนะแล้วก็เอาเกียร์ส้นตีนคิตาน่าไปอีกใบหนึ่งนะเหตุผลที่ติดเกียร์ส้นตีนคิตาน่ามานะครับก็เพราะว่าแอดต้องการให้มันติดสถานะล็อกขานั่นเองนะครับเวลาที่เราจะใช้ Brutality เนี่ยการที่อีกฝั่งโดนล็อกขามันก็จะเป็นการการันตีนะว่าอีกฝั่งโอกาสซวยมันมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดว่าไอ้ลูกบอลมันทำงานนะครับคุณก็จะเห็นมันเป็นก้อนแดงๆเลยนั่นแหละ อ่ะ Brutality 2รอบติดนะครับแต่ถ้าการที่มันทำงาน2รอบติดแบบนี้ก็เป็นไปได้ว่ารอบ3นี่มันจะไม่ทำงานนะ โอ้3รอบติดเว้ย ล็อกขางี้ก็กระจาย damage ได้ดิขอ 100% เลยนะ damage เนี่ยกระจายเท่าไหร่วะ กระจายปะ หรือว่านับแค่ผลจากเกียร์ไม่นับผลล็อกขาเหรอ เอามีเงื่อนไขด้วยเหรอวะเพิ่งรู้ หรือแอดอาจจะมั่วก็ได้นะขออนุญาตนะยังไม่เชี่ยวเรื่องเกียร์นะเดี๋ยวต้องลองใหม่ อย่างที่เห็นนะครับว่าเราติดเกียร์ส้นตีนคิตาน่ามาเว้ยซึ่งมันเป็นเกียร์นอกที่ไม่ใช่ความสามารถจากเกียร์มันเองนะ อ่ะ ใช้ท่าหนึ่งไหม ถ้าท่านปิดให้ค่ายสักตัวหนึ่งเนี่ยมันจะดีมากเลยนะ โอ้ปิด3ตัวรวดกูชอบแมตช์นี้ว่ะ คือแอดเพิ่งสังเกตเว้ยตอนที่เราเล่นเมื่อกี้ตอนที่ฮันโซมันจะท่าหนึ่งใช่ป่ะขนาดว่าเราบล็อกแล้วมันสะท้อน stun ใส่อะฮันโซมันก็ติด stun นะความสามารถเกียร์ก็นับว่าดีนะเว้ยแต่ว่าในคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ความสามารถไอ้เกียร์หุ่นยนต์นั่นกันไอ้เกียร์ลูกบอลที่เป็น Psy Bomb ที่แอดพูดไปนะเดี๋ยวดูนะว่ารอบนี้จะทำงานไหมเพราะว่ามันบอกโอกาส 50% นะครับที่มันจะทำงานในช่วงต้นเกมหรือตอนที่ tag ถ้ามันทำงานนะครับคุณก็จะเห็นเลย นี่นะครับมันจะเป็นก้อนแดงๆนี่นะ เนี่ยมันจะเป็นรูปเลือดแบบนี้นะ เนี่ยก็ทำงานถ้าเกิดว่ามันหมดเมื่อไหร่ มันก็จะไปเลยนะยิ่งเราตีนะครับเราก็ยิ่งได้เลือดมาเว้ยแล้วพอมันหมดเวลาปุ๊บเราก็จะได้เลือดคืนนั่นเอง บูไปแล้วได้เลือด 25,000 นะครับ แต่ว่าเลือดเรามันแม็กอยู่ที่แสนกว่าๆไง หนีเลยแล้วกันนะเพราะว่าเผื่อเราจะเรียกเอาลูกบอลมาใหม่เนาะ โอกาสครึ่งหนึ่ง แหมจับเชียนะมึง เดี๋ยวรอดูนะว่ามันจะเปลี่ยนตัวไหม เงื่อนไขลูกบอลมีอยู่ถ้าเกิดว่าไม่มาเว้ย ล็อกขาติดสถานะอื่นได้ไหมจะได้ลอง test เกียร์ด้วยเรื่องกระจาย damage เนี่ย ไม่ออกอีก ออกไหมรอบนี้ติดไหม ไม่ติดว่ะ 35% ไม่ออกเลย บูไปอีกหนึ่ง อึ๋มเลย เหลือตัวเดียวแล้วอ่ะไอเนี่ย เอาสัก damage หนึ่ง damage สัก80แล้วกัน เดี๋ยวเผื่อมันโดน dot เล่นงานแล้วเราไม่ได้บูนะครับ เลือดประมาณ40กำลังสวยเลยถ้าบูให้จะดีมาก นี่ยอมไม่กดป้องกันนะเดี๋ยวคาเมโลมาตุ๋ยเสียฟรี โอ้บูหมดเลยทำไมเล่นรอบนี้มันดีจังวะ ที่นี้นะครับเดี๋ยวแอดจะลองเอาเจ้าไซแรกไปเล่นแล้วกันนะตัวที่แอดบอกมันตีแรงชิบหายเลย ตัวที่แอดบอกว่ามันไม่ควรที่จะไว้เล่นในโหมดนี้นะเพราะว่ามัน damage แรงนะรอบนี้แอดจะเปลี่ยนจากเกียร์ส้นตีนคิตาน่าเป็นกอสเปอร์ทารุกิแทนนะครับเพราะว่าเจ้าไซแลกเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ต้องเน้นการใช้ cri เป็นหลักเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเกียร์ cri ให้มันมันก็จะไม่โหดนะเน้นแค่การโจมตีพื้นฐานนะครับไม่นับถึงไอ้พวกต่างๆนะ บอลไม่ทำงานไม่เป็นไร เนี่ยคุณดูดิ เนี่ยแรงนะ combo เดียวเลือดมันเกือบหมดแต่ดูดิ เนี่ยแรงเกิน ขออนุญาตหนีนะ เผื่อรอบหน้าลูกบอลมันจะออกมานะครับสกอร์เปียนมันก็ควรจะหนีไปนะตอนที่ข้าให้โอกาสเจ้า อย่างนี้ไม่สวยแล้ว มาล็อกกันอย่างนี้ได้ยังไงข้าไม่ชอบเลย ล็อกกันอย่างนี้แสดงว่าอยากเล่นด้วยกันใช่ไหม นั่นก็ช่วยไม่ได้ คงต้องเส้นสังเวยเจ้าตัวนี้ซะหน่อย สกาเลตนี่แอดน่าจะไม่เคยรีวิวมันเปล่าวะลืมละ ไปก่อนแล้วซับซีรวย ไอ้นี่มาแล้ว กูตัดคอมันอีกสักตัวได้ไหมเพราะเลือดมันน้อยนะครับ ไซแลกน่าจะไว้เล่นกับตัวเลือดเยอะมากกว่า มาฟูจิน มึงนั่นแหละ ลูกบอลไม่ออกอย่างเงี้ย ลูกบอลไม่ออกข้าก็ test ไม่ได้เด้ เนี่ยตีธรรมดาแรงนะ combo นี้ยิ่งแรงเนี่ย ได้ปิดไหม เนี่ยไม่ได้ปิดเห็นไหม damage แม่งแรงถ้าเลือดมันไม่เยอะจริงๆอ่ะคุณเล่นมันไม่ได้เลยไอตัวเนี้ยอ่ะเอาแมตช์นี้แล้วกันนะครับสำหรับในแมตช์สุดท้ายเพราะว่าเล็บไทยเขาเลือดเยอะมากเลยแล้วก็มีพี่โหน่งเนาะแล้วก็โชคานอีกตัวหนึ่งข้าหวังกับแกไว้นะเล็บไทยเพราะเลือดแกเนี่ยมันเยอะมากมันน่าจะเป็นคู่มือที่สูสีให้กับไซบอร์ดของข้าได้นะเจ้ากิ้งก่ามา let's go ลูกบอลทำงานแล้วด้วยเราได้เลือดไปแล้วนะครับ10,000แปลว่าไซบอร์ดตัวนี้เป็นตัวที่แบบ ปั๊มดีเลย ให้หนีนะให้หนีนะเพราะว่าบูไปก็ไม่มีค่าแล้ว speed เพิ่มขึ้น 10% เห็นแล้วเมื่อกี้ เอาเลือดกูคืนมาเลย 30,000 ได้เปล่าวะอ๋อไม่ได้โดนพิษเล่นงานอ๋อแบบนี้นี่เอง แบบนี้เองไม่กันนะถ้ากันมันจะคาเมโลออกมานะ ยอมเสี่ยงไว้ก่อน ติดสถานะหน่อยกูขอร้องอะอะไรก็ได้กูจะได้ใช้ท่าโล่แตกเสร็จกู10 วิตอนนี้แหละกูอยากรู้มันจะกระจายได้จริงป่ะ ยิงระยะไกลเหรอวะ ติดไหมหรือว่ากูมั่ววะไม่รู้ไม่ใช่ โอ้เหลือพี่โหน่งคนเดียวละ พี่โหน่งมาพี่โหน่งก็พี่โหน่งวะ ได้ปิดเกมงั้นแสดงว่าความสามารถสุดท้ายนั้นแอดอาจจะพูดผิดนะครับขออภัยด้วยนะเพราะว่ายังไม่เชี่ยวเท่าไหร่ มาได้เวลาปิดเกมแล้ว อย่ามาทำให้มันยืดเกมทำไมเนี่ยฮะพี่โหน่ง จะให้ความร่วมมือกูไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเวลากูจะจบเนี่ยไม่ได้จบ อย่างน้อยก็ได้อยู่วะ